สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้ามืดค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตี 4:58 นาทีค่ะ ตอนนี้อยู่ถนน จอมเทียนสาย2ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศหาดจอมเทียนยามเช้ามืดกันเนาะ ทุกคนคะตอนนี้ก็มาอยู่หาดจอมเทียนตอนตี 5นะคะ ทุกคนเบิ่งบรรยากาศด้านหลังค่ะ คึกคืนมากๆเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกันค่ะว่ามีหยังขายกันแน่นะคะ เพราะว่าคนเยอะเหมือนกันเนาะเดี๋ยวย่างเลยไปตรงนู้นจะมีคนเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็ที่ไปเบิ่งประมงตรงเรือประมงที่เขาขึ้นอาหารทะเลกันนะคะ ขึ้นหมึกขึ้นปลาขึ้นกุ้งกันเนาะ
มาสเตอร์เดิมเลยนะ
เนี่ยค่ะ มีขายทุกอย่างเลยค่ะ มีลูกชิ้นทอด มีขนมครก มีส้มตำ มีหลายๆอย่าง มีโจ๊ก มีข้าวแกงค่ะ มีปลาหมึกย่าง มีทุกอย่าง มีทุกอย่างค่ะ ผู้ใดมานอนหาดจอมเทียนมาเที่ยวเสาร์อาทิตย์ก็ตื่นมาแต่ดึกเนาะก็มาหาย่างกินได้ค่ะบริเวณนี้เนาะนี่ก็เป็นไก่ทอดค่ะ เนี่ยค่ะ อาหารน่ากินมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีใส่บาตรนำค่ะ มีพระมาย่าง บริเวณนี้เนาะ เดี๋ยวตี้ย่างกลับมาเอารถค่ะ เดี๋ยวตี้ขับรถไปจอดตรงเขาขึ้นปลาหมึก ขึ้นอาหารทะเลกันเนาะ ตรงประมงอะค่ะ เดี๋ยวไปชมประมงกันค่ะ
ตอนนี้ก็มาย่างตรงหาดจอมเทียนตรงที่เรือประมงกำลังขึ้นมานะคะ ทุกคนทยอยขึ้นมาแต่ว่าก็ยังไม่เยอะมากค่ะ เดี๋ยวถ่ายไปให้เบิ่งบรรยากาศตอนนี้เบิ่งบรรยากาศเงียบมากๆเลยค่ะโซนนี้เนาะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าอยู่โซนด้านหลังเมื่อกี้ค่ะ ที่มีวัยรุ่นเยอะๆอะค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศประมงกันค่ะ นี่เลยบรรยากาศนี่เลยเรือประมงทยอยเข้ามาแล้ว แต่ว่ายังไม่เยอะมากนะคะ นี่นะหาดยามคืนโอ้โหกว้างขวาง สวยงามเนาะบรรยากาศค่ะ เนี่ยค่ะ ชายหาดใหม่ของหาดจอมเทียนที่น่าท่องเที่ยวมากๆเลยเนาะ โอ้บรรยากาศเช้าๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเขาทำอะไรกัน ก็นาประมงค่ะ คนยังบ่ขึ้นมาแล้วเนาะเห็นบ่ค่อยเปิดไฟกันเลยอะหรือว่ายังบ่มีของมาขาย นี่ครั้งแรกที่มาย่างตอนตี 5นะคะเนี่ย แต่บรรยากาศดีค่ะ ผู้ใดมาเล่นออกกำลังกายเนาะย่างออกกำลังกายเนาะเราไปชมกันค่ะ ยังไม่ค่อยมาเลย อ๋อเพิ่นยังบ่ขึ้นมากันเลยค่ะ อุ้ย ปลาหมึกว่า
กุ้งหมึกมีปูครับ
เนี่ยค่ะ เพิ่นกำลังทยอยมาค่ะ แต่ยังบ่เยอะนะคะ ทุกคนเพราะว่า มาเช้าเกินไปเนาะเรายังเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะ แต่ไปถ่ายเบิ่งที่เรือเพิ่นนี่ อะไร อันนี้ก็กุ้ง โอ้ย
มีกุ้งมีหมึกครับ
ว้ายสวยแท้ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เนี่ยค่ะ ผู้ใดที่มาซื้ออาหารทะเลก็มาได้ค่ะ หาดจอมเทียนตรงนี้เนาะ สักมาจากสายก็นี่ค่ะ แบบ6 โมงค่อยมาเนาะ
มื้อนี้ก็มีเรือหลายๆลำค่ะ เพิ่นหยุดนะคะ ก็บรรยากาศเบิ่งเงียบๆจักหน่อย แต่ก็ยังมีขายอยู่นะคะ
ขอชมหน่อยค่ะ โอ้ ปูเป็นๆ
ข้างล่างนี่ก็มีครับปู
สดๆเลย โอ้ นี่ก็คือชีวิตชาวประมงหาดจอมเทียนค่ะทุกคน ตอนตี 5กว่าเนาะ มื้อนี้เรือบ่เยอะค่ะ เห็นเพิ่นบอกเรือเข้ามานิดเดียว เพราะว่าเรือประมงเพิ่นหยุดค่ะ แล้วก็ผู้ใดอยากมาได้อาหารทะเลสดๆก็มาซื้อได้นะคะ อยู่นี่เพิ่นขายปลีกอยู่ค่ะ บ่ได้เน้นแม่ค้าพ่อค้าประจำนะคะ สำหรับคลิปหาดจอมเทียนก็ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคน เจอกันใหม่ค่ะ กับบรรยากาศแบบนี้เนาะ